หลังเสริมจมูกไปแล้วนะคะ ต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างเนาะอันแรกเลยนะคะ ส่วนใหญ่หลังจากเสริมจมูกไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้วยซิลิโคนนะคะ หรือว่าการทำ open เนี่ยก็จะมีการติดเฝือกเนาะก็ขึ้นกับว่าระยะเวลาของการติดเฝือกเนี่ยจำเป็นจะต้องนานขนาดไหน อาจจะตั้งแต่แค่วันเดียวเนาะไปจนถึง 7 วันนะคะ พวกนี้ก็แนะนำว่าห้ามถอดเองเลยเนาะอันที่2เลยนะคะก็คือต้องประคบเย็นด้วยเนาะการประคบเย็นเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบในช่วงแรกได้ แล้วก็ช่วยการลดบวมได้ด้วยนะคะ ส่วนอันที่3นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอก็จะเอ๊ะห้ามนอนตะแคง ห้ามใส่แว่นนะคะ เนื่องจากว่าตัวแว่นเนอะหรือการนอนตะแคงเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเวลาที่เราใส่ซิลิโคนไปแล้ว หรือว่าใส่กระดูกอ่อนเนี่ยมันอาจจะมีการเคลื่อนตัวได้บ้างเล็กน้อย ถ้าเรามีการใส่แว่นนะคะ หรือนอนตะแคงอาจจะทำให้ซิลิโคนมันเกิดการเบี้ยวเอียงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามอย่างนี้เราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยปฏิบัติตัวตามนั้นนะคะ อีกอันนึงเลยที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของอาหาร อาหารที่ปรุงไม่สุกไม่สะอาดทุกชนิดเนี่ยมีโอกาสทำให้แผลติดเชื้อนะคะ แล้วก็ในระยะยาวๆไปเลยเนี่ยต้องรู้ไว้ก่อนเลยนะคะว่าซิลิโคนเนี่ยยังไงก็ยังเป็นสิ่งแปลกปลอมเนาะถ้าเราทานอาหารที่ไม่สะอาดนะคะ หรือว่ามีการท้องเสียติดเชื้อรุนแรงจนเหมือนมีเชื้อโรคเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดอาจจะมาบวมที่จมูกได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามค่ะ